ฉันเป็นแก้วเปล่า มีน้ำแข็งใสๆอยู่ข้างใน แต่ไม่ใช่น้ำแข็งใส แต่แล้ววันหนึ่งก็มีน้องชาเขียวที่เดินเข้ามา เอาไม่ออก ดึงไม่ออก ต้องใช้สองมือ นั่นไงโผล่มาแล้ว ทำไมน้องถึงสวยอย่างนี้ ซ้ายหมุนขวาถึงใจพี่ พี่ตัวบิดเป็นเกลียว สวดทรงองเอว น้องนั้นรูปร่างดี เออแล้วน้องเดินมาหาพี่ ซบไหล่กัน พี่ยอมเปิดหนังหัวออก เปิดเนื้อในให้น้องรู้ พี่ยังบริสุทธิ์และไม่มีใคร พี่เป็นคนใสๆ ส่วนน้องคงมีประสบการณ์ เมื่อน้องเปิดใจมาให้กับพี่ เอาใจมาให้เบาๆ เมื่อน้องรินไหลมาบนตัวพี่ แก้วพี่ก็ค่อยๆเติมเต็ม พี่เย็น เย็นชา ชาเขียวนมสดอร่อย ยังเหลือน้ำในตัวน้องอยู่ เอาไว้น้องค่อยเทเพิ่มให้พี่ก็แล้วกัน น้องเป็นชาเขียวสุดแสนอร่อย น้องเป็นชาเขียว ชาเขียวนมสด บทเพลงจากพี่แก้วน้ำแข็ง